ครับ นี่ก็เป็นภายนอกนะครับผม ของรถ อี วี Volt ของเรานะ นี่ครับผมสีเปลือกมังคุด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สีครีมโค้กนะครับ นี่ เป็นล้อกระทะนะ มาพร้อมกับยางหนึ่ง ห้าห้า หกห้า อาร์ สิบสาม นะครับผม ไม่มีรอยนะ ขับมาน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จครับสายชาร์จทั่วไปเลย ก็ลักษณะการชาร์จไฟก็หลักๆเลยอะตัวแบงค์เองอะอยากให้เสียบปลั๊กหลักก่อน
ครับ
เสียบเสียบคือเสียบปลั๊กหลักก่อนทุกครั้งนะพี่
แล้วค่อยมาเสียบปลั๊กตัวนี้
ใช่เหมือนเครื่องที่ใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งเลยอย่าไปเสียบปลั๊กตัวนี้แล้วไปเสียบปลั๊กตัวนี้
ครับ ตัวกัน
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระชากไฟ
ครับ
ใช่ครับคือไฟเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคือไฟเข้า
ครับ
ต่อไปถ้าสมมติเสียบอ่ะมันจะมีไฟสีเขียว
สีเขียว
เดี๋ยวดู
อ๋อ
ได้
อันนี้คือเปิดได้เลย
ใช่ครับเปิดได้เลยครับ
ไม่เหมือนฝาก็ก็มันมีตัวปลดล็อกข้างในไหม ไม่ต้อง
ไม่ครับไม่เปิดได้เลยพี่
ดึงเลยนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราก็เสียบใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าพอเสียบปุ๊บอันนี้คือไฟแบบรถมันชาร์จแล้วได้ยินเสียงปุ๊บ
อ่าฮะ มันก็จะเสียงดัง
มันก็จะมีสีเขียวสีเขียวคือไฟเข้า
ครับ
สีฟ้าคือกำลังชาร์จ
ครับ
ถ้าสมมติว่าขึ้นสีส้มอ่ะก็แสดงว่าการชาร์จมีปัญหา
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าปกติอ่ะอันเนี้ยคือปกติ
ครับ
ชาร์จปกติถ้ามันยังไม่คือขึ้นสีส้มก็คือชาร์จไม่ปกติ
แล้วถ้ามันเต็มล่ะ
ถ้ามันเต็มมันตัดเองพี่
เอาตาแดงแล้วไฟไฟขึ้นไหม
ดูหน้าจอครับดูหน้าจอได้เลย
อ๋อต้องดูหน้าจอ
ใช่หน้าจอมันก็จะตัดไปเลย
อ๋อหน้าจอก็จะขึ้นแบบแบตเตอรี่ฟูลอะไรอย่างงี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ข้อดีของรถโวลต์คือมันสามารถสตาร์ทรถและเรานั่งทำงานได้ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือเวลาที่เขาบอกนะครับ
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้
ชาร์จอีกห้านาทีก็เต็ม
อ๋อ มันก็จะบอกเลยว่าใช้
ใช่
rate rate
ใช่ใช่ไฟเข้าเท่าไหร่อะไรยังไง
ความวิ่งเท่าไหร่อ่า ครับ
ใช่ใช่ครับก็ก็เนี่ยอันนี้อันนี้คือแบงค์สตาร์ทรถนะ
ครับ
ก็เราสามารถเปิดแอร์นั่งทำงานในรถอะไรได้ปกติเลยอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูที่ลองจับแอร์
อืม อ๋อโอเค ครับ อืม
โอเคครับผมแล้วก็ดึงสามารถดึงได้เลยนะ
ครับผม แล้วตอนถอดก็คือถอดจาก
ใช่ถอดถอดหัวลากก่อนนะเดี๋ยวลองถอดก่อน
ไล่มาใช่ไหม วิธีเราก็ถอดตัวนี้ก่อน อ่า
ใช่ถอดเวลาถอดอย่าโยกนะพี่ถ้าโยกเดี๋ยวเขี้ยวมันหัก
ครับ ดึงตรงๆ ครับผม
ใช่เราก็ปิดไว้เลย ก็ปกติ
ครับ พับเบาะ
ใช่พับได้เลยครับปกติแต่เวลาเราจะปรับออกมาเราต้องจับ
อ๋อ ครับ
belt นิดนึง จับ belt นิดนึงเพราะว่า belt อ่ะไม่งั้นเดี๋ยว belt มันจะทับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ อ่าเปิดฝากระโปรง
อืม
เปิดฝากระโปรงก็เปิดจากตรงนี้ได้เลย
ครับ
ดึง อ่าวิธีการเปิดอันนี้มันจะยากนิดนึงพี่
ครับ
วิธีการเปิดอ่ะ พี่ก็มาดูตรงเขี้ยวอะครับ
อ่า
แล้วพี่ก็ง้างกลับมา
การ ครับ
ใช่ครับฝากระโปรงมันจะยกออกมาวิธีการยกก็ยกอย่างนี้เลย
ครับ
ยกแล้วก็กลับมา
อ๋อ จริงเหรอ มันไม่มันไม่มีขาค้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีใช่ครับ
เอา โอเค
แล้วก็ การใส่ถ้าเล็งมันสองล็อกเนี่ยมันจะมีรูสองล็อกเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
ครับต้องดูล็อก
ใช่ใส่อันนี้กึกแรกกึกแรกยังไม่ได้เข้าพอกึกที่สองเราก็ดันอันนี้คือเข้า
อ่ะ อ่าฮะ อ๋อ
ใช่
โอเค
พี่ลองเปิดดูไหม
<laughs>
ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะตรงนี้มันเป็นพลาสติก
ยากนิดนึงนะอันนี้คือเอาไว้กันเหรอครับ
ใช่ใช่กันมันกระแทก
นี่นะ
ใช่ แล้วก็ เช็ค เช็คจริงๆไม่มีเช็คอะไรนะเดี๋ยวแบงค์เปิด
ในนี้มีอะไรให้เช็ค
ได้ เดี๋ยวแบงค์เปิด
ในนี้ดูอีกที มีอะไรให้เช็คในนี้
พี่ลองเปิดดูไหมพี่
น้ำปัดน้ำฝนกล่องฟิว
ใช่ครับ ใช่ครับกล่องฟิว
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวจ่ายไฟ
เอาไว้จ่ายไฟให้กับ
จ่ายไฟในห้องโดยสาร
อ๋อ แสงสว่างอะไรต่าง
ใช่ใช่ใช่ครับไม่ใช่ไฟเวลาขับเคลื่อนนะไม่ใช่นะ
ๆ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรก
ครับ
หม้อลม หม้อลมเบรก
มาลงอีก
คอมแอร์
อ่า
ใช่ครับ ก็ตัวนี้ก็เช็คง่ายๆถ้าแอร์เราทำงานเย็นปกติพี่ก็ลองจับดูเย็นเจี๊ยบ
อืมครับ
ใช่
โอเค แอร์เย็น
ใช่ครับ
นี่อะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็พวกคอมแอร์ครับ
อ่ะตัวนี้นะ
เอ บี เอส
อ๋อ เบรก เอ บี เอส
ใช่ใช่ครับ ก็ไม่มีอะไรก็เช็คเช็ครถไฟฟ้าเช็คหลักๆก็จะมีแค่นี้อย่างเดียวพวกนี้มันตามระยะเวลาของมันอยู่แล้วหมื่นโลเปลี่ยนทีหมื่นโลเปลี่ยน
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ใช่เดี๋ยวพี่ลองใส่ไหม
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นสะพาน พระปิ่นเกล้านะครับผม ก็มาลองดูกันครับผม ว่าจะไหวไหมเนาะ แต่ก็น่าจะมีการเทสมาแล้วนะ นะครับ ไปเลย ก็เวลาเร่งมันจะหนักๆเท้านิดนึงเนี่ย ก็ได้อยู่นะ ความรู้สึกก็ ไม่มีเครื่องยนต์ <laughs> นะเหมือนเครื่องนิ่งๆเงียบๆ อืม เบรก อ่ะตรงนี้อาจจะยากหน่อยนึง อาจจะกดต้องกดคันเร่ง นิดนึง อย่ามาใกล้สิไอ้คันท้ายก็มาใกล้แล้วกัน ลงแล้วลงแล้วปล่อยไหล ครับวันนี้เราก็มา test รถ ไฟฟ้านะครับผมยี่ห้อ Volt นะครับ Volt อี วี นะครับผมนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่อ่า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมสำหรับสี่ประตูนะครับผมส่วนเป็นสองประตูมันจะมีขนาดเล็กกว่าคันนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะครับผม นะ ก็รับประกันแบตเตอรี่ห้าปีตัวรถห้าปีนะ อันนี้เราเลือกใช้เป็น อ ของ โชว์รูม แถวปิ่นเกล้านะบริษัท Infinite นะครับผม พอดีได้คุยกับทางเซลล์มาก็ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทดลองใช้งานอยู่ขับอยู่นะ ก็จะขับกลับนะก็กลับไปแล้วนะ ไปครับดูครับ ออปชั่นก็ ค่อนข้างดีเลย นะครับ ส่วนความเร็วที่ทำได้ก็ เป็นการใช้ในเมืองนะ เป็นการใช้ในเมืองก็ ใช้ได้อยู่นะความเร็วอยู่ที่ห้าสิบหกสิบ นะครับแต่การออกตัวอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงมันจะไม่แบบ พุดปาดพุดปาดนะเนาะ ตัวรถเองก็มีระบบดีค่อนข้างดีนะครับผม safety ดีอยู่มีถุงลมนิรภัยให้มีเบรก เอ บี เอส ให้นะครับผม นะออปชั่นต่างๆ พวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็น คล้ายๆมันติ multifunction อยู่นะก็มีต่อบลูทูธได้นะครับผมต่อบลูทูธได้ต่อ อ่าบลูทูธโทรศัพท์ วิทยุ นะต่อหน้าจอ display นี่ตรงนี้นะแต่ว่า มันพับเก็บไม่ได้แค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นหน้าจอแสดงบอกถึง อ่าอัตราการใช้งานนะของแบตเตอรี่ความเร็ว นะครับผมนาฬิกา รวมถึงโหมด อ่าอยู่ในโหมดอะไรโหมด Eco นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า ปรับโหมดสปอร์ตนะปรับโหมดสปอร์ตก็จะกินไฟเยอะขึ้นแต่ว่าก็จะได้ความเร็ว อ่ากระชากกระชั้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีการเปิด อ่าฝากระโปรงด้วยไฟฟ้านะครับผมไฟปรับได้ไฟหน้าปรับได้สามระดับนะ กุญแจรีโมท นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับผม อันนี้ติดฟิล์มมาทางศูนย์ก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับ อ่า แอร์นะครับอันนี้โหมด โหมดนะโหมดขับก็คือ D นะ D ไดเนาะ N เกียร์ว่างเนาะ R ก็ถอยนะครับผมแล้วก็มี อ่า ฟังก์ชันให้ ตามนั้นเดี๋ยวเราวิ่งเข้าเพชรบุรีครับ เนาะ ก็วิ่ง วิ่งปกตินะเหมือนวิ่งในเมืองเหมือนขับรถในเมืองความเร็วประมาณนี้นะตอนนี้ก็สี่สิบห้าสิบ นะครับผม แอร์เย็น
ครับสีที่เราเลือกวันนี้ก็เป็นสีครีมโค้กนะครับผมตัวรถเป็น
สีที่เราเลือกอยู่ สีครีมนะครับผมหลังคาออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะ ก็เราว่ามันก็สวยอยู่นะนะสวยสวยแหละสวย นะครับเบาะข้างในเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่เบาะหนังอย่างดี เบาะหนังหุ้ม นะสองสีสีครีมกับสีน้ำตาลนะครับผมเบาะผู้โดยสารสามารถพับได้นะแล้วก็มีเกะที่เก็บสัมภาระด้านด้านด้านหลังนะครับ กระจกมองข้างข้างพับมือนะไม่ได้ปรับมือนะครับปรับมือ
กระจกมองกระจก
นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะ ตอนนี้เราทางศูนย์เขาชาร์จแบตให้เต็มเลยนะก็ อัตราการสิ้นเปลืองเขาบอกว่าก็วิ่งได้อยู่เนี่ย ถ้าชาร์จเต็มก็วิ่งได้สองร้อยกิโลเมตรนะครับผมต่อครั้งหนึ่งนะการชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ ประมาณสามสิบหกกิโล ใช้มาสามสิบหกกิโลเหรอใช่เหรออืมแล้วนะก็เหลือแบตอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะเหลือแบตอยู่เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็วิ่งได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะอีกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโล โอเคครับผม
ภายในนะครับภายในก็จะมีที่ว่าที่วางแก้วน้ำนะครับผมสองจุดนะ
ยังไงเดี๋ยวให้เราให้ไปดูตัวรถกันนะครับมีลำโพงมีเครื่องเสียง
มี
มีช่องเก็บเอกสาร นะ ต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมสำหรับฟังเพลง นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับผมนะ ไฟเก๋ง อ่าไฟเก๋งนะไฟเก๋งอืม
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเบรกมือนะครับผมดึงขึ้นกดลงนะ
เป็นเบรกมือปกตินะครับผมมี safety belt นะ ตอนนี้เราอยู่โหมดเกียร์ D นะครับผมที่หน้าจอก็จะโชว์เกียร์ D นะ นี่ครับมันก็จะโชว์ไปด้วยนะครับผม ถ้าเราเข้าเกียร์ N มันก็อยู่ในเกียร์ N เนาะ เกียร์ N เกียร์ถอยนะครับผมแต่ อาจจะไม่มี อ่าอาจจะไม่มีกล้องถอยนะอันนี้เราอาจจะต้องไปติดตั้งเองนะติดตั้งเพิ่มนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ N นะครับ อ่าหน้าจอก็จะแสดง N นะ นี่นะครับผม สวิตช์ on off สวิตช์พัดลมแอร์ สวิตช์เปิดแอร์ ไฟพามานะ พี ดี ซี นี่อะไรวะ อันนี้มีช่องเสียบ จุดบุหรี่ให้ด้วยนะ นะครับ มีไล่ฝ้านะครับผม เป็นระบบหมุนเวียนอากาศภายในรถนะครับผม นะ แตร พวงมาลัยก็เหมาะสม แต่ว่าพวงมาลัยปรับไม่ได้นะ พวงมาลัยปรับไม่ได้นะครับ
นี้ย้อนวันวานจริงๆก็เพลงแต่ละเพลงนี้โดยเฉพาะเพลงร็อกทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ฟังเสียงทดสอบเสียงหน่อยครับ
มันบาดใจจริง ๆ อยากกลับมา
เป็นจอทัชสกรีนอยู่นะ
ไฮร็อก นี่แค่เพลงช้านะ แล้วถ้าหากว่าเป็นเพลงเร็วนี่โอ้โห
ครับก็อาจจะต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวนะ เจ้าตัว อี วี Volt นะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผมในการเลือกใช้นะ ยานพาหนะในมหานครกรุงเทพแห่งนี้นะครับผมสำหรับในช่วงนี้ก็น้ำมันค่อนข้างแพงก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้เป็น อี วี บ้างเป็นรถ อี วี บ้างนะครับผมผมก็ว่ามันก็ประหยัดแหละผมว่านะ ส่วนเรื่องการแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มาตรฐานนะ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผมนะได้มาตรฐานอยู่นะ ผมว่าก็ไม่น่าจะมีเป็นห่วงอะไร ส่วนการรับประกันก็ห้าปีนะสำหรับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวตัวรถนะครับผม ศูนย์ก็มีประกันศูนย์ให้นะครับผมฟรีค่าบริการตรวจเช็คนะครับสองปีเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ขอตัวกันลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมนะโอเคครับ บ๊ายบายครับ